สบายดีสวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาเก็บงานครับ ไถผาน3เนื้อที่ประมาณ14 ไร่นะครับ ไถมา2 วันแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่3ก็มาเก็บงานใกล้จะเสร็จแล้ว ยังอีกเหลือประมาณ2 ไร่นะครับมันแข็งมากไม่รู้จะไถได้ไหม เดี๋ยวจะลอง ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดู ตัวนี้ ก็ ถ่ายมาวันนี้เป็นวันที่3ตัวนี้เป็นสำหรับแปลงนี้ก็ เก็บงานสุดท้ายแล้วครับ ก็จะถึงรองสุดท้ายครับอย่างนี้หนึ่ง ผมมาตั้งกล้องถ่ายคลิปให้ดูขับเองนะครับ ไม่มีคนขับให้ก็ออกงานบ่อยแต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้ครับ ส่วนมากก็จะไปคนเดียว แบบนี้แหละครับค่อยๆทำไปครับ ตัวไหนมันง่ายๆแล้วก็รับงานแล้วก็ค่อยๆถ่ายไปวันละ 4-5 ไร่ 5-6 ไร่ประมาณนี้ก็ พอไปได้ครับ ตัวมันยากแล้วก็ไม่ต้องไปรับมันนะครับตัวมันยาก ค่อยๆทำไปครับมาคนเดียว ก็เสร็จไปเรียบร้อยครับสำหรับแปลงนี้ ตอนนี้ก็ มาดูเรื่องระบบหางสักหน่อยครับ ตั้งแต่ ซื้อรถมา หางผมยังไม่ได้ทำระบบหางเลยครับยังไม่ได้ซ่อมปั๊มแดงปั๊มอะไรตั้งแต่ได้กระบอกโซ่ยกมาก็ ไม่ได้ ใส่กระบอกโซ่ยกมาก็ไม่ได้ซ่อมเลยนะครับ มันใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนครับ ซ่อมอะไรมากมายมันจะแพง ก็จะใช้จนกว่า มันจะพังนะครับ <laughs> ใช้จนมันจะยกไม่ได้ผมถึงจะซ่อมนะครับ ตัวใดมันใช้ได้ก็ใช้ไปครับ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับพอตอนดับเครื่องนี่หางจะ ร่วงเลยนะครับไม่ได้ดันตอกตอกตอกแล้วครับ ร่วงวูบลงเลย แต่มันก็ใช้ได้นะครับมันก็ไม่ได้ยกอืดยกช้าอะไรมากมาย มาผมจะลองยกให้ดูครับ จะช้าจะไม่ใช่จะร้อนจะเย็นจะอะไรก็เท่าเดิมหมดนะครับหางนี้ ผมจะยกให้ดู นี่นะครับกำลังตีนะครับ สุดแล้ว มาดูนะครับประมาณกี่วิ นี่แหละครับ มันจะร้อนหรือว่ามันจะเย็น จะทำงานทั้งวันมันก็ ยกได้เท่านี้แหละครับ ความเร็วมันก็ไม่ได้ตอนร้อนมันก็ไม่ได้อืดนะครับผมรู้สึกว่า มันก็ยังยกได้เท่าเดิม สรุปแล้วเท่าๆกันเลยครับ นี่คือข้อดีของกระบอกช่วยยกเลยนะครับผมว่า ตอนมันร้อนมันก็ยังยกได้ดีนะครับมันจะไม่อืดไม่อะไรมากมาย ถ้าไม่มีกระบอกช่วยยกนี่ยกไม่ขึ้นเลยครับตอนร้อนๆนี่